เกิดอะไรขึ้น
ค่ะ
ความจริงเริ่มปรากฏคำพูดของบอสโจเป็นจริงแล้ว
ค่ะ
อืม
จากก่อนหน้านี้เราก็จะได้เห็นเนาะทางด้านน้องอุ๋งอิงนะคะที่วันนี้ได้มีเรื่องงามยามดีได้รับรถตู้รถตู้คันใหม่ของน้องอุ๋งอิงที่ได้จองไว้และวันนี้รถก็มาแล้ว
ครับ ครับผม อืม
มาแล้วก็เป็นสิ่งที่น่ายินดีกับน้องอุ๋งอิงในวันนี้มากๆและสำหรับทางด้านบอสโจผู้บริหารวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็เป็นพ่อบุญธรรมของน้องเนาะก็ได้โพสต์ถึงน้องอุ๋งอิงนะคะ
ครับ ครับผม เอาเอาอุ๋งอิงโพสต์ก่อนถ้างั้น
ค่ะ
โพสต์อุ๋งอิงก่อนหลังจากที่ไปรับรถมาแล้วอุ๋งอิงก็ได้โพสต์นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ผ่าน Facebook ส่วนตัวนะครับอุ๋งอิงก็โพสต์บอกว่า
ค่ะ
ขอบพระคุณพ่อพ่อแม่แม่บ้านฮักหลาทุกหลัง
ค่ะ
พ่อพ่อแม่แม่ทุกคนที่ support หลามาตมาตลอด
ค่ะ
ให้โอกาสเด็กน้อยคนหนึ่งได้มีอยู่มีกินทุกมื้อนี้ ขอบพระคุณพ่อโจแม่นุชยาสุภาพลุงอำนาจ บ้านสาวน้อยที่เปิดโอกาสให้เด็กน้อยบ้านๆคนหนึ่งได้มีโอกาสทำมาหากิน และมื้อนี้ลาได้มีโอกาสออกรถคันนี้มาทำมาหากินต่อ ลาก็ขอให้รถคันนี้เป็นสมบัติของลาไปตลอด และเป็นของขวัญจากพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกคนที่สนับสนุนหลาเด้อจ้า ขอให้พ่อพ่อแม่แม่ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรง อยู่สู่ไปน้ำหลาอีกเด้อจ้า ฮักแพงหลาในเด้อจ้าแฮชแท็ก ยี่สิบหกทับสิบทับสองห้าหกหกนะครับ อันนี้ก็เป็นโพสต์ของของน้องอุ๋งอิงนะครับ นี่เนาะโพสต์นี้
ค่ะ ค่ะ
อ่ะ แล้วหลังจากนั้นบอสโจก็ได้โพสต์เหมือนกันก็ได้แท็กมาหาอุ๋งอิงด้วยนะ
ค่ะ ใช่ค่ะเมื่อไม่กี่นาทีมานี้เนาะก็โพสต์บอกว่ายินดีทุกความสำเร็จของลูกสาวขอให้เป็นพาหนะคู่ใจเดินทางไปไหนมาไหนปลอดภัยทุกเส้นทาง
อื ม ครับผม
ค่ะและอย่างที่เราทราบกันก็คือวันแรกที่บอสโจกับเสี่ยนนท์เนาะ
อืม อืม
ได้ไปบ้านน้องอุ๋งอิงในครั้งแรกเลย
อืม
ที่ไปบ้านน้อง
ครับ
และเมื่อเจอบ้านน้องปั๊บก็ได้พูดคุยกัน
อืม
พูดคุยกันกับน้องกับพ่อแม่ของน้อง
ครับ
และบอสโจก็บอกว่าบอสโจพูดคำหนึ่งเลยนะเราแบบขนลุกเลยนะเมื่อกลับย้อนกลับไปฟังคลิปนี้อีกที
ครับผม
บอกว่าบอสโจหลับตาลงแล้วเห็นภาพก็คือบ้านหลังโตๆรถคันหนึ่ง
อืม อืม
ที่น้องอุ๋งอิงเนี่ยเห็นภาพเลยบ้านของน้องเนี่ยเห็นภาพแบบนั้นเลย
ครับผม
อันนี้คือต้องขออนุญาตบอกว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะบอสโจก็เลยเคยได้พูดในหลายๆคลิปบอกว่าบอสโจกับน้องอุ๋งอิงเนี่ยบอสโจเชื่อในสิ่งที่มองไม่เห็นด้วยแล้วก็เล็งเห็นก็คือความสามารถน้องแหละหลักๆใช่พรสวรรค์ของน้องแล้วก็ด้วยความในที่บอสโจเนี่ยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองเนาะแล้วก็เชื่อในสิ่งนี้แล้วก็พอได้มา
อืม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  ครับผม อืม แล้วก็พรสวรรค์ของน้องด้วย อือฮึ
ได้มาได้รับน้องเข้ามาจริงๆ ทุกสิ่งทุกอย่างที่บอสโจเชื่อนั้นก็เริ่มปรากฏและเป็นจริงอย่างที่คำพูดของบอสโจเหมือนกัน
ครับ อืม ครับผม
อย่างรับตาเห็นบ้านหลังโตๆนะบ้านเริ่มมีแล้วนะ
อืม บ้านก็ทำแล้วคืบหน้าไปก็
บ้านมีแล้ว คือจะบอกว่าเสร็จก็ว่าได้เพราะเงินจ่ายหมดแล้วไง
เกือบเสร็จแล้วใช่ใช่ใช่เงินจ่ายหมดแล้วรอแค่
อ่า ในในความที่คำว่าเสร็จของน้องก็คือ
อืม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 จ่ายเงินไปเรียบร้อยก็ถือว่าสม
ได้จ่ายเงินไปแล้วใช่สบายใจ
เสร็จไปแล้วในในในส่วนของน้อง
ค่ะ
อันนี้ก็คืออยู่ในส่วนของช่างช่างก็ค่อยๆทำไปตาม
ใช่ใช่ค่ะ ค่ะ
step ของเขาตอนนี้ก็ได้เลือกสีบ้านเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
ก็คือเป็นสีขาวไข่
ค่ะ ขาวขาวไข่ค่ะ
ขาวไข่นะครับผมเห็นแม่หน่อยเป็นคนเลือกใช่ไหมแล้วก็เห็นบอกว่าสีอ่า
ค่ะ สีเบเยอร์ก็ได้เป็น
สีเบเยอร์ก็ สนับสนุน
ชายเป็นสนับสนุนบ้านของน้อง
อืม
แล้วก็ให้น้องได้มารีวิวสี ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีไม่ว่าจะเป็นพรีเซนเตอร์หรือว่าเป็นรีวิวก็ดีหมดสำหรับน้องอุ๋งอิงแล้วถือว่างานเข้ารัวๆจริงๆค่ะ
อืม ครับ ครับผม แล้วเหมือนที่ผมบอกไปเมื่อตอนต้นคลิปว่า
ค่ะ
เกิดอะไรขึ้นแล้วก็ความจริงเริ่มปรากฏคำพูดของบอสโจเป็นจริงแล้วหลาย ๆ อย่าง
ค่ะ
คำว่าความจริงปรากฏนะครับ เมื่อก่อนเราอาจจะคิดว่ามันเป็นความฝันของเด็กน้อยคนหนึงแหละ
ค่ะ
ความฝันของทั้งบอสโจเองความฝันของอุ๋งอิงเองแต่ทุกวันนี้ความจริงมันปรากฏแล้วในคำพูดของบอสโจยิ่งเนี่ยสองคำนี้ว่าหลับตาเห็นบ้านหลังโตๆแล้วก็เห็นรถคันงามๆเนี่ย
ค่ะ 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 ใช
เนี่ย
่
บ้านหลังหนึ่งหลังใหญ่ๆใหญ่นะ
ค่ะ
ราคาสามล้านนี่คือใหญ่นะใหญ่มากสองชั้นเนี่ย
ใหญ่ใหญ่ใหญ่
อันนี้ก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างจะเสร็จอยู่แล้ว
ค่ะ
เนาะเสร็จมากไปเกินกว่าประมาณเจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วแหละอืม
ค่ะ
แล้วก็รถคันงามๆคันโตๆเหมือนกันคันใหญ่คันใหม่เนี่ยก็ออกมาแล้ววันนี้รถที่ได้มาจากน้ำพักน้ำแรงของน้องอุ๋งอิงเองนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราเนี่ยแหละก็จริงว่าความจริงปรากฏแล้วก็ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อแต่มันเป็นจริงแล้วอีกอย่างหนึ่งนะ
ค่ะ ค่ะ
อย่างหนึ่งที่บอสโจได้พูดกับอุ๋งอิงไว้เหมือนกันว่าเนี่ย
ใช่ค่ะ วันนั้นเอาเงินให้เหมือนวันนั้นน้องขอเบิกเงิน
ที่ให้เงินใช่ไหมให้เงินไป อืม อืม
พ่อโจก็เลยได้ หยิบเงินนับแบงค์ออกมาให้แต่
อืม อืม
บอสโจได้พูดคำหนึ่งนั่นก็คือคำว่า
เอาไป เอาไปร้อยยี่สิบล้าน
อ่า
อืม
เนี่ย
อืมเดี๋ยวคอยดูเถอะคำเนี้ย
รอรอรอดูได้เลยคำเนี้ย
คำเนี้ย เดี๋ยวอีกไม่นานก็เป็นจริงแน่นอน ไม่ใช่แค่คำพูดหรอก
คือ คือทำไมเราถึงดูตื่นเต้นเราถึงดูแบบ
อืม
เออ มันเป็นสิ่งที่แปลก
อืม
ในในสิ่งที่เราเห็นน้องอุ๋งอิงทำได้แล้วก็บอสโจทำได้
ครับ
เพราะว่ามันเป็นระยะเวลาที่สั้นมากๆสำหรับความประสบความสำเร็จนะคะ
อืมฮึ อืม
สั้นมากๆ ถ้าเทียบถึงว่า เข้ามาในวงการหมอลำแล้วมีชื่อเสียงเลยสร้างรายได้
อืม
ได้ภายในระยะเวลาไม่ถึงหนึ่งปีแล้วได้ทั้งรถทั้งบ้าน
อืม
และได้ได้มากกว่านั้นนั่นก็คืองาน
อืม
ที่เข้ามาอย่างรัวๆไม่ว่าจะเป็นทางด้านวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเอ่ยที่มีคิวงานแน่น
ครับ
แน่นและก็เต็ม จนถึงปีหน้าก็มีนะงานที่จองล่วงหน้า
อืม ครับผม
และก็งานพรีเซนเตอร์ที่เข้ามา
อืม อืม
แล้วก็งานในสายบันเทิงคือสายทีวี
ครับ
ออกรายการทีวี บันทึกเทปรายการต่างๆรายการที่เป็นรายการสดก็มี
ครับผม
ค่ะรายการที่ชื่อเสียงโด่งดังรายการที่เป็นรายการใหญ่ๆอย่างก็มาดีครับก็เป็นรายการตลกชื่อดังก็ยังมีน้องได้เข้าร่วมในรายการนี้
อืม ครับผมแล้ว
เนี่ยมันก็เลยเป็นสิ่งที่ว้าวมากเป็นสิ่งที่เราแบบต้องแบบว่า
อืม
ทั้งภูมิใจแล้วก็ทั้งแบบว่าเออมันตื่นเต้นเนาะสำหรับเด็กคนนี้สามารถที่จะสร้างอะไรให้เราได้ได้เห็นสิ่งแปลกใหม่ได้เห็นสิ่งที่ตื่นเต้นแล้วก็ได้เห็นสิ่งที่
อืม
เรียกว่า เขาเรียกว่าปรากฏการณ์
อืมอืม
สิ่งในสิ่งที่เราเห็นเนี่ยก็คือน้องสามารถทำได้หมดตามที่บอสโจได้พูดเอาไว้
ครับผม
และเวลาน้องอุ๋งอิงพูดอะไรเหมือนกัน ก็จะเป็นจริงตามนั้น
อืม อืม
อยากให้สาวน้อยมีงานทุกวันก็มีทุกวันจริงๆเนี่ยมันก็เลยเป็นเรื่องที่เราแบบเออมันมันรู้สึกว่าเด็กคนนี้เป็นสาวน้อยมหัศจรรย์จริงๆค่ะ
อืม ครับผมจริงๆพูดถึงว่าเรื่องบางเรื่องนะครับผมมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลแต่ว่าไม่ได้บังคับให้ใครมาเชื่อแล้วก็ไม่ได้ว่าจะบังคับให้งมงายแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อเพราะเราก็เริ่มเห็นเป็นรูปเป็นร่างหลายๆอย่างแล้วไม่ว่าจะเป็นคำพูดของบอสโจเองหลายๆอย่างหลายๆคำแล้วก็คำพูดของน้องอุ๋งอิงมักจะเป็นจริงมักจะศักดิ์สิทธิ์
ค่ะ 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 ค่ะ
อ่าจริงๆอย่างตั้งแต่ตั้งแต่พ่อลูกมาเจอกันใหม่ๆเลยที่มาอยู่ด้วยกันใหม่ๆเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ตั้งแต่ที่บอสโจ แบบผลักดันน้องอุ๋งอิงขึ้นมาแล้วอุ๋งอิงก็เริ่มเป็นกระแสมากขึ้นแล้วช่วงนั้นอุ๋งอิงไป ไปศาลแม่ฮันนี่ใช่ไหมช่วงนั้นอุ๋งอิงก็ไปให้โชคแฟนคลับแฟนเพลงได้หลายงวดเลยแล้วหลังจากนั้นที่น้องไม่ได้ไปใช่ไหมคำพูดของน้องก็เป็นวาจาสิทธิ์จริงๆนะครับไม่ว่าน้องจะพูดอะไรแฟนคลับแฟนเพลงเนี่ยถ้าคนที่ติดตามน้องจริงๆนะครับได้เอามานำมาเป็นเขาเรียกว่าตีเป็นโชคลาภก็จะได้โชคกันแทบทุกงวดเลยนะมาถึงปัจจุบันก็ยังได้อยู่นะบางคนก็ยังได้อยู่แล้วก็คำพูดบอสโจเหมือนกันบอสโจก็เป็นอีกหนึ่งคนที่รู้สึกว่าเป็นคนที่มีบุญเยอะเหมือนกันเนาะพอๆกันเลยนะพ่อลูกคู่นี้คือเป็นพ่อลูกคู่บุญจริงๆแล้วก็บอสโจก็นำพาแฟนคลับแฟนเพลงเนี่ยได้ได้โชคกันมาหลายงวดเหมือนกันเนาะไม่ว่าจะเป็นที่ไป
ค่ะ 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 ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ไปที่วัดหัวลำโพงอะไรเงี้ยไปจับปิงปองมั่งอะไรมั่งอืมแล้วจนมาถึงตอนเนี้ยคำพูดของน้องเนี่ยมันมันหลายอย่างมากอย่างอีกคำว่า
ค่ะ ค่ะ
ให้อุ๋งอิงเนี่ยร้อยยี่สิบล้านเนี่ยวันนั้นหวยออกอะไร
ค่ะ
สองศูนย์หรือหนึ่งสองอะไรสักอย่างนี่แหละ
สองศูนย์
เออสองศูนย์อย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
อืม
แล้วขออธิบายคำว่าวาจาสิทธิ์หน่อยนะคะวาจาศักดิ์สิทธิ์คำว่าวาจาศักดิ์สิทธิ์สามารถเกิดขึ้นได้กับใครบ้าง
อืม อืม
นั่นก็คือบุคคลที่พูดจาที่ เขาเรียกว่าเป็นความจริงแล้วก็เป็นผู้รักษาศีล
ครับ อื
เป็นผู้ที่พูดจาไพเราะนะคะ
ม อืม
ก็มีความหมายคือวาจาที่มีอำนาจบันดาลให้สิ่งที่กล่าวออกไปสำเร็จได้ดังประสงค์ผู้ใดได้ฟังจะต้องทำตามอันนี้ก็เป็นความหมายนะคะแล้วก็วาจาศักดิ์สิทธิ์ไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นได้ง่ายๆจะต้องมีบุญมารองรับด้วยการบำเพ็ญกุศลทางวาจาเอาไว้คือการรักษาศีลข้อสี่เป็นอย่างดี
อืม อืม อืม
โดยพูดจาไพเราะอ่อนหวานพูดคำจริงที่เป็นประโยชน์ต่อตนเองและผู้อื่น
อืม
และงดเว้นวจีทุจริต คือการพูดเท็จการพูดคำหยาบการพูดส่อเสียดและการพูดเพ้อเจ้อพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดท่านได้กล่าวเอาไว้อันนี้ก็เป็น
อืม อืม
คำที่ทางด้านหลวงพ่อสดได้กล่าว
อืมเป็นคำ
ค่ะ
อธิบายความหมายของคำว่าวาจาสิทธิ์
ค่ะ
อย่างที่ฟังมานี่ก็คือคนที่จะมีวาจาสิทธิ์ได้เนี่ย ก็คือเป็นคนที่หนึ่งแหละเป็นคนที่พูดแต่ความจริงแล้วก็เป็นคนที่พูดแบบในทางที่เออรักษาศีลแล้วก็พูดในแต่แต่แง่ดีไงภาษีพูดในคำที่สวยงามอะไรอย่างเงี้ยอืม
ค่ะ รักษาศีล ค่ะ ค่ะ แล้วที่เรามองเห็นนะมองเห็นเลยนะโดยที่เราไม่ต้องไป
อืม
โดยที่เราไม่ต้องไปพิสูจน์อะไรทั้งนั้นคือเรามองเห็นน้องอุ๋งอิง
อืม ครับ
น้องอุ๋งอิงจะเป็นคนที่ใจบริสุทธิ์เพราะด้วยความที่หนึ่งแหละเป็นเด็กด้วย
อืม ครับ
ก็แล้วก็น้องก็คือรักษาศีลด้วย
ครับ
ในการพูดแต่ละคำของน้องก็พูดให้คนอื่นมีความสุขด้วยพูดในคำที่ไพเราะ
อืม อืม
พูดในสิ่งที่ดีพูดจาคือไม่ได้พูดคำหยาบเลย
อืมจริงจริงจริง
ก็เลยกลายว่าเป็นส่วนหนึ่งของการที่จะมีวาจาสิทธิ์ได้นั่นก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะบ่าวโจแล้วก็ด้วยการขยันทำงานของน้องด้วยแหละ
ครับผม ครับผมแล้วก็
การขยันทำงาน
อืมแล้วก็อาจจะมีบุญเก่าที่มาส่งเสริมแล้วก็สนับสนุนทั้งสองพ่อลูกด้วยแล้วทำ
ใช่ ค่ะและบุญใหม่ก็น้องก็สร้างอย่างล่าสุด
อืมได้ใช่ใช่ครับนี่ตอนนี้ล่าสุดนี่ก็กำลังที่จะ
สร้างบ้าน
อ่า
ทำบุญกฐิน
อ๋อทำบุญกฐินเนี่ยเห็นพ่อเอกลงในอันนี้ใช่ไหม
ค่ะ ค่ะคุณของคุณแม่น้อยก็ได้ลงว่าอีกไม่กี่วันแล้วเนาะก็จะเป็นการทำบุญกฐินที่บ้าน
อ๋อต้องคุณแม่น้อยอืม
ที่บ้านเกิดของน้องแล้วก็น้องก็ได้ทำบุญทำบุญสร้างบ้านให้คุณยาย
ครับ อืม
ที่ไร้บ้าน
ครับผม
แล้วก็ หลายๆอย่างที่เราเห็นน้องอุ๋งอิงในแต่ละวันคือน้องเคยเป็นคนที่ไม่มีมาก่อน
อืม อือฮึ
พอเมื่อณวันหนึ่งน้องมีปั๊บน้องก็อยากจะเป็นผู้ให้บ้าง
ครับผม
ก็เลยกลายเป็นที่รักของแฟนคลับ เอฟ ซีที่ได้เห็นในแต่ละภาพแต่ละคลิปที่น้องมีคนถ่ายน้องออกมา
อือฮึ ครับแล้วก็อย่างวัดโจเหมือนกันนะ
ค่ะ
วัดโจก็เป็นคนที่เป็นคนใจกว้างเป็นคนให้โอกาสคนแล้วก็สนับสนุนคน
ค่ะ ค่ะ
สนับสนุนในการทำงานเนาะผลักดันอะไรหลายๆอย่างก็ทำให้เนี่ยเกิดตรงนี้แหละเป็นบุญกุศลที่มหาศาลจริงๆที่ช่วยส่งเสริมให้บอสโจเองแล้วก็น้องหวีเองที่มาแบบประสบความสำเร็จในวันนี้อืมอ่ะเนี่ยเนาะนี่ก็คือเป็น
ค่ะ ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ ก็เป็นสิ่งที่ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อเพราะ
ไม่ต้องเชื่อก็ต้องเชื่อแต่เราเชื่อแต่ไม่ได้บังคับให้ใครเชื่อนะครับเรื่องนี้แต่เป็นเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
ค่ะ เราเชื่อเพราะว่าอะไรรู้ไหม
อืม
มันเป็นจริง
อืมใช่
มันค่อยๆปรากฏขึ้นมาเป็นความจริง
อืม ก็เหมือนคำพูดอุ๋งอิงไง
ค่ะ
นาแบแบสิผ้าพอดังสิผ้าพอโจรวยลอยล้านจ้ะ
ค่ะ
เนี่ยจริงๆนับเฉพาะรายรับเนี่ยก็ถึงแล้วนะตั้งแต่อุ๋งอิงเข้ามานะ
ค่ะ ค่ะ
อืมเนาะ
รวมถึงยอดวิวเพลงของน้องแล้วก็คลิปต่างๆที่ลงเกี่ยวกับน้องก็คือ
ใช่ใช่ อืม
ยอดวิวสูงมากจริงๆค่ะ
ไม่ต้องอะไรหรอกคือมันสัมผัสได้จากอย่างเราอยู่ไกลๆอ่ะเรารู้สึกเลยว่าอย่างคลิปไหนนะที่เราทำข่าวหรือว่าทำคอนเทนต์ทำคลิปเกี่ยวกับน้องอุ๋งอิงหรือว่าบอสโจเกี่ยวกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
รู้สึกว่าวิวมันจะขึ้นดีกว่าคลิปอื่นเป็นพิเศษอะไรเงี้ยนี่ก็เป็นผลพลอยมาจากเนี่ยบุญบารมีของน้องเองแล้วมาบวกกับเราด้วยที่อาจจะมีดวงสมพงษ์กันมาบ้างมันก็เลยมีการผลักดันส่งเสริมกันไปด้วยเนาะสาวสีเนาะอืมเนี่ยเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยเนาะแต่ว่าเราเชื่อ
ค่ะ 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 ค่ะ